MTech ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ อยู่กับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับ Computer การเลือกซื้อการเลือกใช้ให้เหมาะกับเราเองนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงมาก
ใช่ครับ
นะคะ ซื้อเกินตัวไปเราไม่ได้ใช้งานมันก็เท่านั้นนะคะเปลืองตังค์เปล่าๆพี่เล็กก็เลยมาให้ข้อมูลค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ตั้งแต่ยุคแรกแต่ไม่แรกที่สุดนะ
อ่าใช่ใช่
เพราะแรกที่สุดเนี่ยอาจจะต้องไปเขียนแบบว่าซอฟต์แวร์โน่นนี่นี่นั่นจอเขียวนะคะมันไกลไป
จอเขียว แต่ผมทันนะ ผมทันนะ
อุ้ยแก่มากเลยอ่ะไม่รู้อ่ะดิฉันไม่รู้จักอ่ะ
จอเขียว <laughs> โอ้โห
ดิฉันแบบว่าเกิดขึ้นมาทำงานก็จะใช้โน้ตบุ๊กแล้วอ่ะ
ห้านิ้วห้านิ้วจำได้ไหม แผ่นห้านิ้วใหญ่ๆเอาเหรออืม
ไม่รู้จริงๆนะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยอาจจะเลี้ยงควายอยู่
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เอานะอืม
นะ อ่ะแต่วันนี้เนี่ยเราเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ไอ้เดสก์ท็อปนะคะก็คือแบบตั้งโต๊ะที่ออฟฟิศบางออฟฟิศก็จะยังใช้อยู่หน่วยงานราชการเนี่ยใช้อยู่แน่นอน
ครับผมครับผม ครับ ใช่ใช่ ยังมียังมีใช่ใช่
นะคะก็แล้วกระเถิบมาเป็นโน้ตบุ๊กนะคะอย่างที่บอกโน้ตบุ๊กเนี่ยแต่ก่อนจะแพงมาก
ครับผม อ่าแพง
นะคะจะซื้ออะไรเพิ่มเติมเข้าไปทีนี้หูฉีกกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่
นะคะแต่วันนี้เนี่ยถูกลงมีหลายรุ่นมีหลายยี่ห้อให้เลือก
ครับผม ครับผม
วันนี้ก็เลยอยากจะมารู้เรื่องของสเปคการทำงานโน่นนี่นั่นค่ะ
ครับผมก็โน้ตบุ๊กเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเรา เลือกให้เหมาะกับงานก็คือมี3อย่างก็อย่างที่บอกว่าใช้งานทั่วไปใช้เกมบ้างแล้วก็ใช้กราฟิกทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซอฟต์แวร์ของโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะ แยกมาเป็น Windows กับ Mac ถ้าเป็น Mac เนี่ยก็จะเป็นค่ายของเขาเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์เนี่ยใช้ด้วยกันเลย
อืม อืม
ผมใช้ Mac มาพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าความเสถียรภาพดีกว่าตัว Windows ที่เราใช้ที่เราเคยใช้เนาะมันจะมีการ hang บ้างอะไรบ้างเพราะว่า
ค่ะ
ซอฟต์แวร์มันไม่ได้ออกแบบมาเผื่อทุกรุ่นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนช่างใช้
อืม
ทั่วๆไปเนี่ย Windows จะรองรับได้เยอะกว่า
อืม
เพราะว่า Windows เนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยส่วนใหญ่จะเขียนมาเพื่อ Windows
ใช
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด
่
Windows เนี่ยเวลาเรามาเทียบกับ Mac เนี่ย
อืม
มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า Windows เนี่ยเวลาเราจะใช้งานใช้กับโทรศัพท์มือถือหรือใช้กับอะไรเนี่ยมันจะ sync เนี่ยมันจะง่ายกว่าตรงนี้เพราะว่าการที่เขียนซอฟต์แวร์คนส่วนใหญ่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น engineer ของเราที่เขียนซอฟต์แวร์ตัว receiver ก็ตามนะครับเขาก็จะใช้
อืม
Windows ซึ่งผมก็ลองสอบถามไปแล้วว่าทำไมไม่ใช้ Mac เขาบอกว่า interface หรืออุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ
อืม
ออกแบบมาเพื่อ Windows ไง
อื
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปใช้
ม
Mac เนี่ยเขาจะเขียนซอฟต์แวร์ไม่ได้
อ๋อ
แต่เราเองเนี่ยพอเราใช้ในงาน present การที่ใช้ Mac เนี่ยเรื่องของการที่จะไปล่มหน้างานเราคงไม่ชอบ
อ่าฮะ
เราก็อยากที่จะให้มันเสถียรภาพหน่อย ก็เลือกในการ present ก็อาจจะเลือกเป็น Macintosh
อื
นะครับ
บางทีก็คือมีข้อดีข้อเสียต่างกันแหละอยู่ที่ว่าเราจะใช้งานอะไรล่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ก็เลือกให้มันเหมาะนะคะบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยต้องการแบบว่าดีไซน์ภาพลักษณ์ที่มันโหหรูหรือว่าเดินถือไปแล้วมันโหดูเท่จังเลยถือเป็นแบบว่า
ครับผม อืมอืม อ๋อดูเท่
MacBook อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โอ้
นะคะคือเขาเรียกว่าอะไรอะ
<laughs> รูปแบบรูปแบบ
รูปแบบ
ใช่ใช่
บางคนหรือว่าจริตของแต่ละคนอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้แต่คือเราก็คงต้องดูไหมอะว่าเราจะใช้งานอันไหน
ใช่ครับ ครับผม ใช่ใช่
เกี่ยวกับอะไรแล้วแบบไหนที่มันเหมาะ
เกี่ยวกับอะไร ครับผม
นะคะเหมาะทั้งเรื่องเงินในกระเป๋า <laughs> เหมาะทั้งอะไรหลายๆอย่าง
การ ใช่ใช่การใช้งานครับผมก็ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องแยกเนาะว่าเราจะเลือกในเรื่องการ
ค่ะ
present แต่ตัวนี้ไม่เหมาะกับเกมนะตัว Mac เนี่ยเพราะว่า
ค่ะ อืม
ผมลองลงเกมเยอะๆแล้วมันไม่ไหวมันไม่เหมาะเพราะไม่มีการ์ดจอแยกให้เราเลือก
ค่ะ อืม
Windows แล้วกันถ้าเราจะใช้ทั่วๆไป
พี่เล็กก็ต้องไปซื้อ Mac อีกแบบหนึ่งอะค่ะที่ไปทำแบบว่าเกี่ยวกับกราฟิก
เออก็ โอ้อันนั้นตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยซึ่งอันนั้นก็เราก็ไม่ได้ใช้ขนาดเพราะผมพกไปพกมาไง
ใช่ ใช่ เออเนี่ยแหละเออ
อันนี้ก็เหมาะกับเราแล้ว
ก็ดูว่าเหมาะอะไรยังไงนะคะแต่ทีนี้พี่เล็กบอกว่านอกจากโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยมันก็จะเล็กลงมาอีกไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต
นะประมาณนั้น ใช่ใช่ ครับผม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไอแพดนี่ iPad
แล้วก็ iPad <laughs> มีด้วยเหรอ iPad
มีเยอะหลายอย่าง <laughs> รวมถึง
<laughs> โทรศัพท์
ลงมาเป็นโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือเมื่อย่อลงมาก็เหมือน
ค่ะ
Computer ชนิดหนึ่งแล้วนะมีทั้ง
ค่ะ
GPS มีทั้งตัวเข้าเว็บได้รวมทั้งถ่ายภาพตอนนี้จะแซงกล้องไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ ใช่
เราไม่นิยมที่จะพกกล้องแล้วเพราะว่าตัวโทรศัพท์เองก็ถ่ายชัด
ใช่ ถูกต้อง
พอสมควรนะครับก็สามารถที่จะทดแทนได้เลยแหละณตอนนี้นะครับ
อื ม ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าง
ครับผม
คือโปรแกรมที่เราเคยใช้ใน Computer อย่าง Skype หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็สามารถ FaceTime ได้หมดแล้วอะใช่มันอยู่ในเนี้ยมันง่ายกว่า
ครับผม ใช่ใช่ มาอยู่ มาอยู่ในนี้แล้วนะครับก็สะดวกมากก็เหมือนกับ Computer ชนิดหนึ่งเวลาเราเลือกโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
เราก็ต้องดู CPU
ค่ะ
ว่าตั้งแต่ Dual Core ขึ้นไปถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยก็เริ่มใช้งานไม่เหมาะกับยุคปัจจุบันแล้วนะน้องนิกเพราะว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยตัวภาพมันก็ต้องใหญ่ขึ้น
อืม
เหมือนกับกล้องเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้40ล้าน
อือหือ
20 ล้านพิกเซลเพราะว่าเขาต้องการรายละเอียดที่มากขึ้นเหมือนกันที่ท่านผู้ชมทำไมเลือก
ค่ะ
HD
ค่ะ
HD เพราะว่าภาพมันชัดกว่า
อ
เทียบืง่ายๆก็เหมือนกับกล้องเนี่ยทำไมรายละเอียดต้องเยอะขึ้นก็เหมือนกับเรายิ่งดูยิ่งต้องการภาพใหญ่ใช่ไหมฮะต่อไปก็จะเป็น 4K
ม ค่ะ ไม่ใช่เพราะเราสายตายาวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้แก่ขึ้นหรอก
<laughs> ยาวยาวยาว
<laughs> แต่ว่ากล้องเนี่ยมันต้องการคือคนเราเนี่ยสายตาจะดีขึ้นตรงที่ว่าดูรายละเอียดเม็ดสีมากขึ้นเพราะก่อนหน้าก็จะดูแค่คร่าวๆใช่ไหมเพราะว่าเทคโนโลยีเพิ่งเข้ามาแต่ตอนนี้เขาจะดูรายละเอียดถึงว่าเวลาไปขยายเนี่ยมันต้องไม่แตกด้วย
เออ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับกล้องก็เหมาะกับพวกโทรศัพท์ก็เริ่มรายละเอียดมากขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ คือ เอางี้ดีกว่าค่ะถ้า Computer ที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ย
ครับครับ
โดยหลักแล้วเนี่ยเราควรที่จะพิจารณาแบบว่าฟังก์ชันหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีที่มันจะต้องดีเลยอะค่ะ
อ๋อเทคโนโลยีก็แน่นอนครับ CPU น้องนิกเพราะว่า CPU เนี่ยมันจะบอกถึงเวลาเราสไลด์อ่ะเราจะรู้เลยว่าตัวเนี้ยเวลาติดติดขัดขัดเนี่ยไปดูเลยสเปคแสดงว่า
อืม
CPU จะต่ำ มันจะ
อ๋อบางทีเราสไลด์ไปแล้วมันค้าง
ไม่ลื่น เออไม่ลื่นปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยกับอีกอันหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ก็หลักๆเลยก็จะมี Android มีWindows Phone มีตัว Apple ใช่ไหมครับก็จะมี 3 OS ซึ่งไอตัวนี้ก็จะติดมากับโทรศัพท์อยู่แล้วซึ่งเราเลือกตั้งแต่ซื้อนะอันนี้เราไม่สามารถที่จะมาลงทีหลังจะเปลี่ยนเป็นของอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเราไปเปลี่ยนทีหลังไม่ได้
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนเราเลือกตอนแรกอะค่ะถ้ามันสูงหน่อยราคามันก็จะสูง
เลือกตอนแรก ใช่ราคาก็จะสูงขึ้นมา
<laughs> นะคะเป็นปกติคือ
ใช่
คำว่าราคามันสูงเนี่ย
ครับผม
มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างนะคะถ้าเรามองโดยทั่วไปที่ไม่ใช่แบบว่านักเทคโนโลยีหรือว่านักฮาร์ดแวร์อย่างพี่เล็กอะนะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับครับ โอ้ไม่ถึงขนาดนั้น
เออเราก็
<laughs> เออ
<laughs> เราก็คิดไว้ก่อนเลยเฮ้ยมันจะต้องมีบางอย่างเนี่ยที่มันแพ
เออ เออที่มันแพงเพราะอะไร
งเออเออเพราะอะไรเราก็ต้องอาจจะต้องถามทางคนซื้อหรือว่าถามทางผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคโนโลยี
นะครับ ใช่ใช่ จริงๆถามเซลล์ที่ประจำของยี่ห้อนั้นก็ได้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาเนี่ยจะต้องเรียนรู้มาพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ว่าตัวโทรศัพท์ของเขามีจุดเด่นอะไรเขาก็จะมาจริงๆวิธีการนะตรงนี้ถ้าอยากรู้นะผมเนี่ยจะไปคุยกับเซลล์คนนี้คนนี้คนนี้แล้วมาชนกันมาชนกันปั๊บเนี่ยเขาก็จะบอกไอ้ของไอ้นั่นนะมันไม่มีไอ้นี่ไอ้นี่
อืม ค่ะ หลายคนอา หมายถึงต่างยี่ห้อเหรอคะ
ต่างยี่ห้อเลยต่างยี่ห้อปั๊บเขาจะบอกว่าของคนโน้นไม่มีไอ้นี่ของคนนี้ไม่มีไอ้นี้
อา อืมๆๆ อืม
แล้วเราก็มาดูไงว่าอันไหนที่เราใช้อันไหนไม่ใช้อย่างเช่นเขาบอกว่าอันนี้ ยี่ห้อนี้นะมันไม่มี
ค่ะ
GPS สมมุตินะเราก็ดูว่าเราใช้ไหมอ่ะถ้าเราไม่ใช้ GPS วันทั้งปีทั้งชาติไม่เคยเปิด
อา ค่ะๆ เออๆๆ
GPS เลยก็ไม่ต้องไปสนใจมัน <laughs> เอาเป็นว่าเราดูแค่อะไรความเร็วในการทำงานกับ
ค่ะ อื มๆ อ๋อโอเค
อีกเจ้าหนึ่งบอกว่าไอ้นั้นนะของอันนี้กล้องไม่ดีแต่ของเขาชัดกว่าเราก็ถ่ายดูสิครับว่าถ่ายแล้วชัดต่างกันไหมก็อยู่ในร้านเดียวกันอยู่แล้วส่วนใหญ่ใช่ไหมก็ถ่ายดูเราก็จะเห็นว่าความชัดจริงๆกล้องเนี่ยเราซูมใกล้ๆจะเห็นเลยว่า
ค่ะ อืม อืม ใช่ๆๆ
แต่ละเครื่องเนี่ยไม่เท่ากันแล้วก็
ความละเอียดเป็นแบบไหน
ความสว่างของภาพอะครับเวลาอยู่ในที่มืดเนี่ยกล้องดิจิตอลจะบอดในที่มืด
อืม อืม
คือถ่ายไม่ค่อยจะชัดทีนี้ถ้าเกิดว่าของใครถ่ายได้ชัดเนี่ยก็น่าจะได้เปรียบ
อืมๆๆ อ๋อ
เพราะว่าเวลาใช้งานก็จะได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนใช่ไหมครับก็เลือกเอาแล้วแต่
ค่ะ โอ้อะก็จะต้องพิจารณาหลายแบบนิดหนึ่งนะคะ
นะครับ ครับผม อ่าใช่ใช่
แล้วในเรื่องของไอ้ memory พื้นที่ล่ะคะ ถ้าสมมุติเราสมมุติถ่ายรูปไปเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยมันทำให้เครื่องเราอืดเราช้า
ครับผม เอออันนี้สำคัญนะ เอออันนี้สำคัญนะเพราะว่าผมเนี่ยเคยเลือกเหมือนกันทีแรกเลือกว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยเออสัก16กิกเราพอไหม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น32กิกมันก็จะแพงขึ้นไปใช่ไหมครับก็ลองเลือกเคยเลือกอยู่ว่าเป็น16กิก
ค่ะ
พอมาใช้จริงๆเนี่ยปรากฏว่าผมถ่ายรูปเยอะ
ค่ะ
พอถ่ายรูปเยอะแล้วผมไม่ย่อเลยไงถ่ายแบบเต็มๆมาเลยเนี่ย
ค่ะ อืมอืมอืม
ปรากฏว่ามันเต็มเร็วมากทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปกับมัลติมีเดียก็คือ
อืม ค่ะ
ถ่ายรูปกับวิดีโอเนี่ยเราต้องเลือก memory เยอะๆไว้เลย
อาซึ่งมันก็จะแพง <chuckles>
เราจะ ซึ่งจะแพงแต่มันไม่ต้องไปเปลี่ยนทีหลังไงถ้าเทียบกับว่าเราเปลี่ยนรุ่นบ่อยๆแพงกว่านะน้องนิกเพราะว่าเราเปลี่ยนรุ่นเนี่ยทีหนึ่งพอออกมาเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้เราก็อยากจะตามใช่ไหมหลายคนจะตามเทคโนโลยีจริงๆไม่ควรเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันปรับไปเรื่อยแหละสมมติว่าเราใช้
ค่ะ อืมใช่ๆ ค่ะ ใช่ๆ
รุ่นนี้อยู่รุ่น A รุ่น
ค่ะ
A ปั๊บพอเราจะซื้อใหม่เนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะต้องเอาตัวนี้ไปที่ไหน
ใช่ไปให้ใคร
ถ้าไป turn ตู้ก็เรียบร้อยเลย
ใช
<laughs> ก็ราคาก็จะถูกลงฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกผมอยากให้เลือกตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นตัวที่สูงไว้ก่อน
่ อ๋อ อืม ค่ะ
เพราะถึงวันหนึ่งเนี่ย
อาถ้าเราจะขาย
มันก็ยังใช้ได้
<chuckles> ไม่ใช่
ไม่ขายสิมันใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ
อ๋อไม่อาๆค่ะใช่ถูก
คือพอเราเลือกรุ่นสูงไปเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไงคือถึงเทคโนโลยีจะล้ำไปอีกเราก็ยังใช้ตัวนี้ยังได้อยู่เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะคือระยะเวลามันจะกว้างนานอืม
อยากจะยืดมากขึ้นถึงเราจะเสียตังค์ก้อนใหญ่หน่อยแต่มันจะดีกว่า
ค่ะ คุ้มค่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเสียตังค์ก้อนนี้มาแล้วก็มาหารกับระยะเวลาที่เราใช้
คุ้มค่ากว่า ใช่
มันก็จะคุ้มค่ามากกว่าที่เราจะต้องไปวิ่งตามเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็วมาก
ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเอ้ยพอเปลี่ยนมีรุ่นใหม่แล้วมันราคามันลดลงแต่นั่นน่ะมันก็ไม่ยังไม่คุ้มค่า
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นะคะแล้วอยากถามความคิดเห็นพี่เล็กนิดนึงสำหรับบางคนเนี่ยค่ะเวลาที่ซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือเขาชอบเป็นคนแรกเงี้ย
ครับผม คนแรก <laughs> เออ
เออ หรือว่าชอบเป็นคนที่แบบว่า
ชอบอย่างนั้น
วิ่งตามเทคโนโลยีอะไรเงี้ยพี่เล็กคิดเห็นยังไงอะ
อ่า ผมว่าเขาจะเสียตังค์เยอะเพราะว่าคนแรกเนี่ยมักจะเสียตังค์สูงเต็ม <laughs> คือเรียกว่าทำราคาได้อะช่วงต้นใช่ป่ะราคาจะสูงมากทีนี้เนี่ยตอนนี้เราเริ่มจับทางได้แล้วว่าให้มันออกไปก่อนสักระยะหนึ่ง
ค่ะอืม อืม
สักระยะหนึ่งแล้วก็
เอ้าแต่มันคุณไม่ใช่คนแรกนะ
อ๋อมันจะเชยใช่ไหม
เออมันโชยอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไงเรารอได้ <laughs> ก็รอให้ออกให้เต็มตลาดก่อนทีนี้มันดีตรงที่อะไรรู้ไหมเราจะได้รู้ว่าคอมเมนต์เนี่ย
อืม
ของตัวนี้ดีหรือไม่ดีคือหลังจากใช้ไปแล้วคือตอนออกแรกๆเนี่ยทุกอย่างดีหมดแหละเพราะยังไม่ได้ใส่ความไอ้พวกภาพเข้าไป
ค่ะ ใช่ อือฮึ
ยังไม่ถ่ายวิดีโอเลยบางคนยังไม่ได้เล่นอะไรเยอะเลยฉะนั้นเครื่องทุกเครื่องเนี่ยถ้าใหม่ๆนะเครื่องเร็วหมดแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอถ่ายรูปไปเยอะๆมันจะค้างไหม
อืม
สไลด์แล้วใช้ได้ไหมเราก็ค่อยไปดู คอมเมนต์ในเว็บนะครับว่าไอ้รุ่นนี้มีจุดอ่อนอะไรเขาจะเริ่มมาโพสต์ละทีนี้เริ่มโพสต์จุดเสียทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็ค่อยมาเลือกว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อรุ่นนี้อีกทีหนึ่งจะดีกว่า
ค่ะ ใช่ๆ เออ งั้นแปลว่าคนที่ซื้อแรกๆเนี่ยก็เป็นหนูทดลองไปเออก็เสียเปรียบไปนะคะเป็นอีกหนึ่งมุมมองค่ะสำหรับการเลือกซื้อเทคโนโลยีนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนเร็วมากนะคะแต่ถ้าเราจะต้องไปเปลี่ยนตามเขาตลอดเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแน่นอนอะกระเป๋าฉีกอะ <chuckles> นะคะก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันค่ะทั้งเรื่องของการเลือกใช้
เสียเปรียบนะครับเสียเปรียบนะ ใช่ครับ ใช่ แน่นอนแน่นอนไม่ได้นะครับ
Computer นะคะการเลือกใช้โทรศัพท์ค่ะ
ครับผม
มีหลายเรื่องที่เป็นแง่คิดค่ะเป็นมุมมองรวมถึงวิธีการให้เราได้ไปพิจารณาเลือกซื้อได้นะคะวันนี้ Satanswer หมดเวลาแล้วค่ะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ให้เลือกอย่างนี้นะนิกผมแบ่งเป็น 3 ประเภทแล้วกัน
ค่ะ
ประเภทแรกคือใช้เอกสารอย่างเดียว ให้ซื้อมือหนึ่งแต่ขอราคาถูกหน่อย
แต่ถูกหน่อยอืม
เพราะราคาถูกเนี่ยเราใช้ Word Excel ได้แน่นอน
ค่ะ แบบที่สอง
ลำดับที่ 2 ก็คือเล่นเกมบ้างเอกสารบ้าง คือเล่นเกมไม่ถึงขนาดแบบกราฟิกหรูหรานะ พวกประมาณสัก The Sims อะไรพวกนี้ได้ยังใช้ได้อยู่ก็สัก
อ่า
Core i3 แบบที่ 3 คือต้องการกราฟิกเลย
โห
กราฟิกเลยอันนี้ก็จะมีราคาสูงขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่
ก็ให้เราเน้นเป็น i5 กับ i7